ครับผมสวัสดีครับนะครับกลับมาพบพ้อกันอีกเช่นเคยนะครับ กับช่องวิถีนกนะครับ วันนี้ บ่าวนกนะครับสีผ้ามาเบิงสวนทุเรียนนะครับ อยู่แถวบ้านบ่าวนกนี่แหละนะครับ อยู่อำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลเฮานะครับ ว่าเป็นสวนทุเรียนของไผแล้วก็ ความเป็นมาจังไหนนะครับสำหรับสวนนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปเบิ่งกันเลยครับ
มา
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อจังไหนครับผม
ชื่อพ่อเบนซ์ครับพ่อเบนซ์
พ่อเบนเนาะอยู่บ้านไหนครับ
หนองเทาครับ
บ้านหนองเทาเนาะมันขึ้นตำบลใดอำเภอใดเนาะ
ตำบลโซ่งตำบลโซ่ง
ตำบลโซ่ง
แม่น
อำเภอน้ำยืนเนาะ
ครับ
นะครับปลูกทุเรียนปลูกมาจักปีแล้วครับ
ฮ้วยมันสิ5 ปีแล้วล่ะ4 ปีกว่าแล้ว
4 ปีกว่าเนาะตัวนี้
แม่น
เฮาแต่ได้ผลผลิตปีแรกบ่ครับนี่
ปีแรกปีแรก
ปีแรกเนาะ ตัวที่ว่าปลูก4-5 ปีนี่มันจักประมาณจักต้นครับ
ประมาณ80ต้น
80 ต้นเนาะ
แม่นประมาณ
บ้านนี้ไอ้มันมีตายมีหยังบ่ครับระหว่างที่ปลูกมา
มีตาย ตายก็มีก็สามเอา
สามเอา
แม่น
นะครับมันตายเกิดจากสาเหตุอิหยังเกาะ
เชื้อราลงราก
เชื้อราลงราก
แม่น
นะครับพวกหนอนพวกกันแมงบ่งเจาะต้นมีบ่ครับ
บ่ค่อยมีปานใด
บ่ค่อยมีเนาะ
ส่วนมากจะเป็นเชื้อรามากกว่า
ที่เราปลูกมา 3-4 ปีนี่แถวบ้านเฮานี่มีคนปลูกบ่ครับ
มีเจ้าเดียว
มีเจ้าเดียว <laughs> บัดนี้คิดจั่งใดก็คือได้มาปลูกบักทุเรียนนี่ครับ
ก่อสิปลูกก็ อันดับแรกก็ไปขายก่อน ขายหน่วยมัน
ครับ
ก็เห็นรายได้ของเขา คือไปซื้อนำสวน
ซื้อในสวนของเกษตรกรอยู่แถวน้ำยืนเฮานี่ล่ะ
ว่า แม่นอยู่น้ำยืนเรานี่ล่ะ
ก็ไปขายอยู่ตลาด
แม่น มัน คือเห็นเขาได้เงินว่าซั้นซะ
ครับผม
มันคุ้มค่าก็เลย แต่แรกเลยก็ซื้อมาเลยละ100ต้น อยากปลูกแรง
ครับ
เพราะว่าขายมามัน เห็นเขาได้เงินมันก็ เจ้าของก็อยากลองเบิ่งนั่นนะ
100 ต้นนี่ก็คือลงวางนี่เลยแม่นบ่ครับ
แม่นมันก็เหลืออยู่ดอก แต่ว่าเอาไว้สามนำนะ10 กว่าต้น
ครับ ที่เราลงนี่พันธุ์อิหยังครับ
หมอนทองทั้งหมดเลย
ก่อนที่เราสิมาคิดอยากมาปลูกทุเรียนอยู่บ้านนี่เราเฮ็ดอาชีพอิหยังมาก่อนนะครับ
ก็เฮ็ดมันเฮ็ดสวนธรรมดา
อยู่ว่างที่เราปลูกทุเรียนนี่ล่ะ
แม่นเฮ็ดสวนเฮ็ดนาเฮ็ดไร่ธรรมดาเรานี่ล่ะ
บัดนี้คือได้มีโอกาสไปขายบักทุเรียนครับ
เทื่อแรกก็ ลงได้ลงไปใต้ ก็พ่อใหญ่ก็เอาขึ้นมาให้ลองขายเบิ่งนำนะ
อืม
ซื้อจากอยู่ภาคใต้ขึ้นมา
ครับ
ทีแรกก็บ่รู้ขาย ก็ลองไปลองมา บัดนี้เห็นเงินมันได้มามันได้ไว
ครับผม
การขายทุเรียน เงินมา
ซื้อมาขายไป
แม่น
กำไรใส่กระเป๋า
เงินมันขึ้นไวกว่าขายแนวอื่น
ครับ
กำไรมันหลาย แต่ว่าคันผู้ซื้อบ่เป็นก็ขาดทุนคือกัน คือขายมาหลายปีก็ เบิ่งออกเบิ่งได้ว่า หนามมันเป็น จั่งซั้นจั่งซี้ก็ เบิ่งได้นะ
พอคร่าวๆได้เนาะ
แม่น
ปีแรกที่ได้ผลผลิตนี่ประมาณ80ต้นเนาะ
บ่ถึง เพราะว่ามันบ่เป็นหมดคุต้น
ครับ
มันมี คือบ่อนเก่งว่าซั้นซะ คือปีแรกบัดนี้มันมีหลุด
อืม
หน่วยขนาด
หน่วยหล่น
ไข่ห่านนี่ก็หลุด
ครับ
เพราะว่ายอดอ่อนมันออกมันมาปะทะ
ช่วงฝนตกนี่บ่ครับ
แม่น ไนโตรเจนมันสูง
อืม ต้องเข้าใจหลายๆอย่างคือกันเนาะ
แม่น
ในการเฮ็ดสวน
โอ้ย หลายแบบหลายแนวทุเรียนนี่ ศึกษาแบบ โอ้
ข้อมูลหรือว่าการที่เราเฮ็ดสวนนี่เราได้ศึกษามาจากทางใดแหน่ครับ
ก็ผู้เพิ่นเป็นก่อนนั่นล่ะก็ถามเอา
สอบถามในเจ้าของสวนที่เคยไปซื้อนำ
แม่น ส่วนมากก็ ต้องสอบถามเพิ่นล่ะ เพราะว่าเพิ่น ประสบการณ์เพิ่นเคยผ่านมา
ครับ
คือเราเบิ่งในโทรศัพท์ใน YouTube ก็ได้ส่ำเบิ่ง
ได้ส่วนหนึ่ง
แม่น ประสบการณ์สู้เราไปเห็นกับตาบ่ได้ <chuckles>
บัดนี้ก็ได้ความรู้จากร้านค้า
แม่นเพิ่นก็แนะนำไปนำ
ขาย ปุ๋ยขายฮอร์โมนนำ
แม่น ระยะช่วงใดมันพอใส่ ปุ๋ยใส่ ฉีดตัวนั้นตัวนี้เข้าไปหั้นนะ
ครับผม ปีแรกที่เราสิได้ผลผลิตนี่คาดว่าเดือนใดก่อมันสิออก
คิดว่านี่แหละ สิ้นเดือนนี้เลย
สิ้นเดือนนี้เนาะ
แม่น
บัดนี้เราก็สิไปขายเองคือเก่า
แม่น
บ่ได้ส่งเถ้าแก่ใดเนาะ
มันบ่พอสิ มันบ่หลายเกิน
อืมก็คืออยู่ในความควบคุมของเราได้ว่าซั้นเถาะ
แม่น คัน ปีใหม่ว่าบ่ส่าง คันมันผลผลิตมันหลายเราก็ต้องให้เถ้าแก่นำ
ครับ
เพราะว่าเราไปบ่หมด
อืม เดี๋ยวสิ
ก็
พาชมแหน่จักหน่อยเนาะ
ไอ้หลายมันก็บ่หลายดอก ปีแรก
อันนี้ เราได้ตัดยอดตัดหยังอยู่บ่ครับ
บ่ได้ตัดเลย
บ่ได้ตัดเลยปล่อยเลยเนาะ
ปล่อยธรรมชาติเพิ่น
อันนี้ก็คือการ
เพราะว่าบ้านเรานี่มันบ่สูงแรงเกินไป มันบ่คืออยู่ทางภาคใต้ ภาคใต้มันจะขึ้นนำอากาศ นำอุณหภูมิ
อืม
พื้นที่แต่ละพื้นที่บ่คือกัน
มันก็สิสูง แต่ว่าบ้านเรานี่บ่สูงปานใดเนาะ
แม่น อากาศมันผิดกัน
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อนคักเนาะ เฮาใส่ยาฆ่าหญ้าใส่อิหยังอยู่บ่ครับในนี่หรือตัดอย่างเดียวเลย
มีเป็นบางช่วง แต่ช่วงเป็นลูกนี่ บ่ฉีดเลย
อืม
หลังจากตัดลูกแล้วอิหยังแล้วเราจั่งฉีดได้
ครับโอ้เป็นตาอ่อนซ้อนขนาด
จนว่ามันมีผลต่อลูกมันนะ
ช่วงนี้ก็ตัดเอาอย่างเดียว
แม่น
บางงาคือจังเห็น มัดบางงาคือบ่เห็นมัดครับ
มันก็เบิ่งว่ามันเป็นตา
มันฟาง
น้ำหนักลูกมันเป็นตาฉีกบ่จั่งซี้นะ
อืม
เราก็จั่งปลูกไว้
แต่ว่าโยงแต่ละลูกนี่บ่ได้โยงเนาะ
บ่ได้มัดลูก
เชื
เอาแต่ง่าพอ
อกฟางนี่มันเป็นพิเศษบ่ครับมันคือใหญ่แท้
มันเป็นเฉพาะของทุเรียน
ซื้ออยู่ไสครับ
ตามร้านที่เขาขายหมวดยาหมวดขายทุเรียนนี่ล่ะ
อืม
มันสิบ่แม่นฟางในท้องตลาดทั่วไปเดะ
ครับมันสิเส้นใหญ่กว่าหลายเนาะ
แม่น
วิธีการนี่ มัด แนวใดครับ
ก็ มัดธรรมดาเรานี่ล่ะ ก็ดึงใส่
มัด มัดให้มันอยู่นี่ล่ะเนาะแต่ว่าบ่ให้มันหัดกับต้นว่าซั่นเถาะบ่ให้มันหัดกับอันนี้
แม่น แม่นคันเราบ่มัดน้ำหนักลูกมันใหญ่ขึ้นมันก็สิเฮ็ดให้ง่าลีลงมา
อืม
คือง่าหนึ่งสี่ห้าหน่วยจั่งซี้ลีแน่นอน
ครับ
ลูกละ3 โล 4 โลนี่
โอ้ เป็นตาอ่อนซ้อนเนาะ ต้นนี้จักหน่วยนี่ครับนี่
โอ้ย บ่ถึง20ดอก
ปกติเฮาควรไว้หลายหน่วยบ่ครับในปีแรกๆนี่
ปีแรกนี่ ก็บ่ไว้หลายแรง บ่ถึง20นะ
บ่ให้เกิน20เนาะ
แม่นประมาณนี้
โอ้เป็นตาอ่อนซ้อน
คันหลายแรงเกินไปก็ มันสิมีผลต่อต้นเพิ่นไปทางหน้า
ครับ โอ้ ดกขนาด ธรรมชาติเนาะบางต้นก็ บ่ติด บางต้นอาหารสมบูรณ์ก็ติด อันนี้ไอ้ต้นน้อยนี่ปลูกได้จักปีแล้วครับเนี่ย
ฝั่งนี้กำลังปีกว่า ทั้งปีนี่มันจะ
ต้น
ถึง3 ปีแล้วมั้ง
ครับ ตัวนี้ก็คือปลูกเสริมขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ
แม่นทุนบ่หลาย ทุนบ่หลายคือเพิ่น คันทุนหลายคือเพิ่นก็ปลูก รวดเดียว
ในพื้นที่จักไร่ครับอยู่นี่
แต่ทั้งหมดนี่มัน ทั้งนาทั้งอันนี้มัน เกือบ20 ไร่
ข้าวโพดพุ่นก็แม่น
แม่น
ดินมันออกเป็น ออกดินทรายแหน่จักหน่อยแม่นบ่
ทรายสมหิน
ทรายสมหินเนาะ
แม่น
เฮ็ด ยากบ่ครับทุเรียน
แต่ว่าก็ยากกว่าดินแดงอยู่เดะ
ถือว่าการดูแลยากกว่าดินแดงเนาะ
แม่น แต่ว่าเราก็ เบิ่งคอยเพียรเอา แต่ว่าดินแดงเข้าไปง่ายกว่า
อืม
เร็วกว่า
ครับต้นใหญ่ไวกว่าจั่งซี้บ่
แม่น แต่ว่าดินหินรากนี่เขาสิไปง่ายกว่ากันเดะ รากกว่า ดินแดงนี่มันแฮ่งมันสิแน่นนะ
ครับตัวนี้มัน
ว่าหินนี่มันจะบ่แน่น มันมีหินมีดินสมกันนะ
มีหินมีทรายมีอันนี้เนาะมันสิบ่แน่นแรงโอ้แต่ออนซอนหลาย
แม่น
นี่นะครับ ทุเรียน อันนี้เราเลือกไว้บ่ครับหรือจั่งใดหน่วยมันนี่
แม่น เบิ่งทรงเพิ่น ตัวใดมันงอแรงเราก็ตัดถิ้ม
เลือกไว้ แต่ว่าตัวเลือกไว้นี่มันบ่ได้เหลือทั้งเบิดที่เราเห็น
บ่ มันก็หลุดไปนำ
มันหลุดไปนำเนาะ
แม่น
อันนี้คือเหลือจากที่มันหลุด
แม่น
เหลือจากที่เราเลือกไว้เนาะครับเนาะ
แม่น
โอ้เป็นตาออนซอนใกล้สิสุกแล้วครับพี่น้องพู้นน่ะมีแต่พูใหญ่ๆ
อีกบ่โดนดอก แต่ว่าปีแรกนี่ ถือว่าคันหนามแนวนี้เปลือกบ่หนา
จากที่เราเคยสังเกตทุเรียนมาแล้วเนาะ
แม่น ตามที่เคยขายมา
ถ้าสมมุติว่ามีคนอยากปลูกนี่เราควรแนะนำจั่งใดดีเนาะครับเราต้องเบิ่งหยังแหน่
อันดับแรกก็น้ำแหละสำคัญ
น้ำเนาะ
แม่นปัจจัยมันเลย
แหล่งน้ำ
ต้องให้มีก่อน
ต้องให้มี
แม่น คันบ่มีน้ำลงบ่ได้ น้ำนี่สำคัญแรง
ระบบน้ำนี่ก็เป็นน้ำสาเนาะ
น้ำสา น้ำบ่อ
น้ำบ่อแล้วก็สูบขึ้นมา
แม่น
หด
บ่ได้ใช้น้ำบาดาล
ครับบัดนี้ช่วงฝนตกจั่งซี้มันยากบ่หรือว่า ยากแต่ช่วงที่มันติดดอก
เว้าว่าทุเรียนนี่สิยากหมด หมดทุกช่วงล่ะ การดูแลรักษา ช่วงเราตัดลูกแล้วเราก็ต้องฟื้นต้นเพิ่นขึ้นมา
ครับ
ทำใบให้มันได้
สร้างใบ
บ่ให้แมลงทำลายใบ
เพลี้ยไฟ
แม่น
ไฟแดงหมู่นี้เนาะ
ช่วงเป็นดอกเป็นลูกมาก็ยากไปอีกแบบหนึ่ง
ครับ
รักษาไปอีกตามสเต็ป ทุกช่วง
ยากคนละแบบทุกช่วงนะครับ
แม่น
แต่ว่าผลผลิตปีนี้โอ้ถือว่าหลายเติบนะครับในปีแรกเนาะ
แม่นแม่น
โอ้ตาออนซอน เกือบทุกต้นเนาะครับติดเนาะ
แม่นมีก็มีพลาดอยู่ มัน ร่วง ช่วงมันหนาวหนาวมาปะทะกับดอกแหน่ฝนมา
ฝนตกช่วงหนึ่ง
แม่นมันอากาศปีนี้มันจักสิว่าจั่งใด
แปรปรวนแห้งเนาะ
แม่นบ่เคยมีว่าซั้นซะฝนตก <laughs> เดือนสี่เดือนห้า
<laughs> เดือนหาหนาว
น้ำออกแก่ง
โอ้ขากแข็งนี่ครับต้นนี้ก็ยังดกเลยครับพี่น้อง พูดนะครับต้นนี้2 4 6 8 10 12 4 16 8ประมาณเพิ่นเอาไว้ประมาณ20ลูกนะครับ นะมีแต่หน่วยใหญ่ๆครับ อันนี้ถือว่าในดินทรายเนาะ
แม่น
ดินทรายปนดินหินนะครับ
แม่น
ก็ถือว่าได้ มันแต่งได้เนาะแต่งเมืองส่ง
แต่ง เฮ็ดได้ แต่ว่าเราก็ต้องศึกษาเบิ่งไปนำ
ต้องดูแลอย่างต่อเนื่องว่าซั่นเนาะ
แม่น ที่แรกเขาก็ว่าปลูกได้บ่
ครับ
ดินทรายกับ อั่น เขาบ่เคยเห็นนะ เขาเคยเห็นแต่ดินแดง
มาปลูก ใหม่ๆเขาว่า
แม่น บ่เป็นก็ลองเบิ่งก่อนล่ะวะ <laughs>
<laughs> มาปลูก4ปีเนาะแต่ว่าก่อน4ปีนี่เรามีปลูกพืชแซมอยู่แม่นบ่ครับ
แม่น ก็ปลูกข้าวโพด เลี้ยงสัตว์แซมนำร่อง ซ้ำมันใหญ่นั่นนะ
แซมมันใหญ่
แม่น
นะครับหลัง
ก็เฮ็ดสวนไปนำ
ครับ
ปลูกบักถั่วบักหยังนี่ล่ะ
ตอนแรกนี่ปลูกต้นกล้วยต้นหยังคือเขาเจ้าอยู่บ่ครับ
แม่น ตัดถิ้มหมดนี่
ปลูกให้
เห็นบ่มันยังยังอยู่
มันบังแสงจังซี่เนาะ
คือมันอยู่ร่วมกันได้ มันรากกล้วยนี่มันสิชุ่ม มันสิเย็น
ครับ บัดนี้อยู่สวนเรานี่ปลูกขนาดเท่าใดคูณเท่าใดครับ
8 คูณ 8
8คูณ8เลย
แม่น
นะครับ
ก็ขุดอยู่ ขุดธรรมดาเรานี่ล่ะ แต่ว่าบ่เลิกแรงมัน เราก็รองแหน่ก็มวดเป็นปูนขาว มวดยากันมอดกันแมงนี่ล่ะ
ช่วงปลูกที่แรกเนาะ
แม่น
บัดนี้ไอ้ลักษณะการให้ปุ๋ยนี่เราให้เทิงเคมีเทิงไอ้อินทรีย์บ่ครับ
สลับกัน
สลับกันเนาะ
แม่น อินทรีย์ก็เป็นอินทรีย์บวกเคมีในตัวเดียวกัน
ครับ
เราจะใส่ หมวดอินทรีย์สองเทื่อ บัดเราก็มาสลับเคมีเทื่อหนึ่ง บ่แม่นว่าเราใส่อินทรีย์ไปตลอดนะ
ครับแต่ว่าสูตรก็ขึ้นอยู่กับช่วงของพืชนำ
แม่น มันก็มีสูตรของมัน
ครับผม
ทุเรียนน้อย ทุเรียนใหญ่ การเร่งต้น
การเลี้ยงหน่วยหมู่นี้เนาะ
แม่น
พวกไอ้ยาสารเคมีไอ้ที่ฆ่าแมลงฆ่านี่ได้ฉีดดูบ่ครับ
ก็เดือนหนึ่งอยู่ประมาณสองเทื่อ
สองเทื่อเนาะประมาณ15มื้อเทื่อหนึ่งเนาะ
แม่น แม่น
ก็ถือว่าบ่หลายแรง
แม่น
นะครับ
แล้วแต่ระยะช่วงมันระบาดหนักระบาดค่อย
ครับแต่ว่าช่วงนี้มัน เป็นหน่วยเป็นอันนี้ก็บ่ค่อยมีโรคปานใดดอกมั้งครับ
แม่น
บ่ค่อยได้ เน้นฆ่าแมลงฆ่าอิหยังเนาะ
ฉีดคุมๆไว้ธรรมดา แม่น
แต่ว่าเรา สารอาหารถึงมันก็ บ่เป็นหยังดอกเนาะ
ป้อนทั้งหน่วยนำ
ฉีด เข้าหน่วยฉีดเข้าใบบ่ครับ
แม่น ป้อนทั้งหน่วยทั้งใบ เพราะว่าย้านเพิ่นขาดสารอาหารนะ ลูกมันสิบ่ใหญ่ เขาก็ว่าผีบ้าแหล้วปลูกทีแรก โอ้ ปลูก เป็นบ่เขาว่า
คือ กล้าปลูกเขาว่าบ่
<laughs>
เจ้าเป็นบ้าอิหยังติ
เออ บ้าก็บ้าผู้เดียวนี่ล่ะวะ ลองเบิ่งบ่ลองก็บ่รู้ เขาคือได้เงินเราก็บ่ได้นำเขาแหน่บ่วะ
มาเห็นหน่วยสิเว้าจั่งใดบุนี่เนาะบัดนี้เนาะ
<laughs> ให้มันได้อีกจักปีสองปีก่อนมันจั่งสิคัก
แม่นล่ะ
นี่มันเป็นปีแรกซื่อซื่อ
ต้นนี้ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับดกขนาดนะครับเกือบ20หน่วยคือกันนะครับ พูดนะ หอยโอนต้นเอ็นเต้นอยู่พี่น้องเอ้ย นะครับเป็นตาออนซ่อนน้ำเพลิน เนาะนะครับ พูด เป็นเกือบสุดต้นนะครับแต่ว่ามันก็มีโลนเนาะนะครับเพราะว่าสภาพอากาศ ผ้าโลน นะครับปีนี้เฮ็ดยากครับแต่ว่าสวนนี่เป็นออก พี่ครับพี่น้อง มีหอดหินนะครับ หินแผ่นสำหรับผมว่าเนี่ยเนาะ ขุดสานี่บ่แม่นสิพ่อหลายบ่หินแบบนี้
บ่อยู่พุ่นบ่มีเลย
โอ้
มันจะมีเป็นหม้องนี่วางนี่มี
ครับ ไถปลูกมันก็สิบ่เข้าแล้ว
อยู่สานบ่มีเลย
นะครับเป็นหิน แล้วก็ผสมทรายเนี่ยจักหน่อยนะครับแต่ว่าเฮ็ดออกมาในผลผลิตสุดยอดดีๆนะครับนี่ นะครับโอดโตนเลยครับ หน่วยหนึ่งสิประมาณจักโลครับนี่
โอ้ย5 โลอยู่แล้วไง
5 โลนะครับ เนาะ ค่อยไปคูณเอานะครับพี่น้อง ต้นหนึ่งก็ไว้ประมาณ บ่ให้เกิน10เนาะเอ้ยบ่ให้เกิน20เนาะครับเนาะ คันมาติดก็คือบ่ให้เกิน20นะครับเลือกไว้อุ้ย แต่ละต้น นะครับ นี่นะครับสองสามีภรรยา เจ้าของสวนเพิ่น อุ้ยตัวนี้ก็ดกครับ นี่ครับมีแต่หน่วยม้วนๆมึงคึงเลย นะครับ อู้ปุด นะครับ ใกล้สิได้ผลผลิตแล้วนะครับ จะได้เก็บ สิ้นเดือนนี้ละนะครับมื้อนี้วันที่21นะครับที่มาถ่ายนะครับ เป็นตอนซ่อนหลายนะครับ ครับผมสำหรับผู้ใดที่อยากจะปลูกทุเรียนนะครับ ก็บอกได้เลยว่า น้ำยืนเฮา ปลูกได้ทั้งดินแดงแล้วก็ดิน ทรายออกดินหินเนาะนะครับ อันนี้ก็คือ3 ปีที่เพิ่นกำลังปลูกนะครับ สังเกตว่าดินที่เพิ่นไถนะครับ เป็นออกทรายๆเนี่ยจักหน่อย นะครับ แต่ว่าปนลงไปทางล่างนี่เป็นดินหิน ครับผมกับบ่าวนกพาชมสวนเพียงเท่านี้ก่อนนะครับสำหรับผู้ใดที่เข้ามาเบิ่งนะครับก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแน่นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวนกนำนะครับเนาะตอนนี้ผลใหญ่กำลังสิมาครับ พี่น้องขออนุญาต ไปก่อนครับ สวัสดีครับ